ครับผม สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ช่องชินครีมนะครับ วันนี้ ผมไปซื้อโนตบุคมา ซื้อมาใช้งานตัดต่อคลิปลง YouTube นี่แหละครับ แล้วก็ให้แฟนไปใช้งานทั่วไปครับ พิมพ์งานส่วนมากจะใช้ ตัดต่อนี่แหละ อันนี้ผมซื้อมาจาก Advoice แถวบ้านนะครับ ผมเน้นได้ของเร็วอะสั่งเมื่อวานวันนี้ได้ของละ ส่วนราคานะครับ ซื้อมาอยู่ที่ 32,500 บาท อันนี้อีกอย่างผมแกะ กล่อง test เครื่องตอนอยู่ร้านแล้วนะครับ test เปิดเครื่องแล้วก็เช็ค ไอ้สเปค อันนี้น่าจะเป็นกล่องสายชาร์จ ชวาบ อันนี้โนตบุคที่ผมเลือกเป็น Acer นะครับ Nitro 5 คือที่ผมเลือกเครื่องนี้มันจะมี อีกสเปคหนึ่งที่เป็น Intel แล้วได้การ์ดจอ RTX นะครับ ที่เลือกตัวนี้เพราะ <laughs> ว่าผมเห็น core กับ thread มันเยอะดีอะ เนี่ยครับ เห็น core กับ thread มันเยอะดี เพราะว่าเวลาเรนเดอร์มันไม่ได้ใช้การ์ดจอเยอะเท่าไหร่ ผมก็เลยไม่ได้เอาตัว RTX ก็เอาตัว gtx แทน แต่ว่าตัวนี้4 จิก การ์ดจอน่าจะ4กิกนะครับ ตัว RTX มันเป็น6กิกอะ ผมว่าก็เพียงพอใช้งานแหละ เพราะว่าไม่ได้เอามาเล่นเกม แต่ว่าตัวนั้นน่าจะเล่นเกมแรงกว่าตัวนี้เยอะ สำหรับผมนะ โนตบุคราคา rate นี้ ผมก็ว่ามันพอๆกันหมดแหละ แต่ที่ผมใช้มาตลอดก็เป็นพวก AMD เนี่ยครับ ผมไม่ค่อยไปฝั่ง Intel เท่าไหร่ นอกจาก MacBook นะครับ ผมเคยซื้อตอนเรียนมหาลัย เมื่อตอนอยู่ปีหนึ่ง กี่ปีแล้วอะประมาณ 8 ปีหรือเปล่า มีคนบอกว่าถ้าเอามาเรนเดอร์วิดีโอทำไมไม่เอา MacBook นะครับ เดี๋ยวผมไปเอา MacBook มาให้ดู อันนี้เป็น Mac เครื่องเก่าผม คือตัวนี้ตอนนี้มันพังแล้วนะครับ พังแล้วก็เลยได้ซื้อตัวใหม่แล้วสำหรับตัวนี้ ตั้งแต่ซื้อมานะครับ ไม่ค่อยได้เข้า Mac เลย นับครั้งได้นะ ไม่ถึง100ครั้งอ่ะ ไอเปิดบูตเข้า Mac นะ แล้วตอนนี้มันก็พังสายชาร์จ เปลี่ยนมาประมาณ 4 สาย 5 สายแล้ว แล้วบอร์ดเคยพังครั้งหนึ่ง ผมซ่อมไปตอนนั้นเท่าไหร่วะ 8,000 นี่แหละครับ น่าจะ 7-8,000 นี่แหละตอนนั้น ตอนซื้อมาแรกๆเสียดายนะครับ ทำไมไม่ซื้อโนตบุคพวกแบบเนี่ย พวกโนตบุคเกมมิ่งที่แบบโนตบุคที่ใช้ฝั่ง Windows นะครับ ตัวแรงๆ นี่แหละ แล้วตัวที่เป็น Mac นะครับ ที่เรนเดอร์เร็วๆ มันเป็น Core i9 เปล่าตัวนั้นน่ะ มันอยู่ราคาอยู่ประมาณ 8-9 หมื่นเหรอ สู้ไม่ไหวหรอก แล้วเดี๋ยวผมจะไป ลงโปรแกรม ตัดต่อแล้วก็เรนเดอร์วิดีโอให้ดูนะครับ
ครับผม ตอนนี้ผมก็ลงโปรแกรม Premiere Pro เสร็จแล้วนะครับ ก็ลองเรนเดอร์ดูครั้งหนึ่งแล้วแหละ คลิปประมาณ 9 นาที 10 นาทีแบบเรนเดอร์ โอ้โห เป็นที่น่าพอใจมาก เดี๋ยวผมจะมาเรนเดอร์ให้ดู อันนี้เป็น Premiere Pro ตัว เวอร์ชัน 14.2.0 ตัวนี้ มันจะใช้ไอ้ GPU นะครับ หรือการ์ดจอ เรนเดอร์ช่วยได้มากเลย คือเอาการ์ดจอมามีส่วนร่วมได้เยอะอะ ผมจะเรนเดอร์ให้ดู นี่ครับ GPU CUDA อันนี้ผมจะเรนเดอร์โดยใช้การ์ดจอนะครับ อันนี้ก็ปรับไว้ธรรมดา HDV อันนี้เป็นคลิป ที่ ผมไปถ่ายมานั่นแหละ เดี๋ยวจะลองเรนเดอร์สัก 10 นาที 15 นาทีดู นี่ครับ เดี๋ยวลองเรนเดอร์สัก 10 นาที อันนี้ 10 นาที 31 เดี๋ยวผมลองเรนเดอร์ให้ดูเลย Export Media 264 จะเลือก เรนเดอร์เป็น นี่ครับ ผมชอบใช้ตัวนี้ประจำเลย ก็จะใช้อยู่ประมาณนี้ โอเคอะไรผมไม่ใช้นะครับ <laughs> ในตัวนั้น น่าจะมีแค่นี้ ไฟล์วิดีโออันนี้ผมอยู่ในดิสนอกนะครับ โอเค เดี๋ยว นี่ครับ ดูเลย แบบ เร็วปุ๊ดปัด นี่ไง จะเสร็จแล้ว นี่ครับ ใช้ CPU ไป 76 85 95 อันนี้ปรับระบายความร้อนแบบสุดเลย ปรับออโต้นี่นะครับ อันนี้ใช้แรมอยู่ 80% นะครับ ใช้ CPU ไป ประมาณ นี่ครับ เรท 80 GPU โอ้โห เนี่ยครับ อันที่ผมน่าสนใจสำหรับ ไอ้ Premiere Pro เวอร์ชันนี้คือใช้ GPU คือเยอะมาก ปกติผมใช้อะไม่ถึง 10% ไม่ถึงอันนั้นด้วยซ้ำอ่ะ อันนี้ใช้เป็นที่น่าพอใจมากเลย ครับ พอแป๊บเดียวก็ครึ่งละ ถ้าเป็นคอมตัวเก่าผมโอ้โห รอนี่แบบ เล่น ROV รอจนอันนั้นนะ ผมจะรอนะครับ ผมจะไม่ออกเลย มันจะไม่หนัก CPU เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเวอร์ชันนี้มันก็ดีอย่างหนึ่งนี่แหละ โอเค เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยว ครับประมาณกี่นาทีถึง2นาทีไหม อันนี้เป็นสเปค CPU เป็น ryzen 7 นะครับ 4800 แล้วก็แรม 16 กิก อันที่ผมชอบคือตัวนี้มันดูไงวะ ตัวนี้ครับ ตัว core กับ thread เนี่ย 8 core 16 thread อันนี้นี่แหละที่เป็นตัวเลือกให้ผมเลือกโนตบุคเครื่องนี้นะ ก็จะมีแค่นี้แหละครับโนตบุคตัดต่อ สำหรับคลิปนี้เผื่อ ใครกำลังตัดสินใจซื้อ เอาไปประกอบการตัดสินใจก็ได้ อันนี้ผมก็ว่าพอดีใช้แล้วนะครับ พอดีใช้งานแล้ว โอเคครับ ถ้าชอบก็ฝาก กดไลค์กดติดตาม ได้ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน